งานนี้ตุ๊กกี้ พูดแล้ว หาเงินเลี้ยงผัว เผยชีวิตนี้ขาดเขาไม่ได้ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกท่านนะคะมาติดตามเรื่องราวล่าสุดเอง เธอควงสามีไปเปิดใจผ่านทางรายการโต้หนุ่มแหม่มค่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาชมกันสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวตลกตัวเล็กมากความสามารถค่ะ นอกจากนี้เธอยังคอยสร้างพลังบวกให้กับคนรอบข้างเสมอ เธอคนนี้ชื่อว่าตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือที่หลายคนรู้จักในนามตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน เป็นที่ทราบดีว่าเธอคนนี้เนี่ยแจ้งเกิดจากการที่ไป เข้าร่วมการแสดงในรายการชิงร้อยชิงล้านค่ะ แต่หลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่าเธอเองเคยทำงานเป็นบุคคลเบื้องหลังมาก่อนนะคะ และด้วยความเฮฮาของเธอทำให้เธอนั้นได้ก้าวเข้ามาสู่การอยู่เบื้องหน้าเลยทีเดียว ต้องบอกว่าความสามารถของเธอเองก็ไม่ธรรมดาเลยแล้วค่ะ เธอได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมาก กับล่าสุดนี้นะคะ เธอก็เจอกระแสมาอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ด้วยความที่เจ้าตัวเองแล้วก็สามีนั้นนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบอะไรหลายอย่าง บางคนก็บอกว่าดูแล้วเธอเองเป็นคนเลี้ยงสามีหรือไม่ ดูเหมือนสามีเองเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเลย ตุ๊กกี้ชี้แจงแล้วแหละค่ะว่าจริงๆแล้วสามีเธอนั้นรับผิดชอบหน้าที่หลายอย่าง ทั้งนี้สามีเธอเลือกที่จะไม่ออกมาชี้แจงหรือตอบโต้แต่อย่างใด เธอเองบอกอีกด้วยว่าถ้าใครไม่ได้สามีของเธอนั้น เธอคงไม่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ปัจจุบันสามีของเธอก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะช่วยให้ตุ๊กกี้หายจากอาการไม่สบาย และเธอยังบอกอีกว่าเธอขาดสามีไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยนั่นเองค่ะ